สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ช่องตองพรพรหมครับ คลิปรอบดึกก่อนนอนวันนี้มีอะไรมาบอกมีอะไรมาคุยกัน วันนี้ลองมาชมมาฟังคลิปช่องตองพรพรหมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นคนใหม่ยังไม่เคยกดมาดูคลิปช่องของเราสักทีก็ ลองกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะท่านจะได้รับข้อมูลที่ถูกตรงฉับไวข้อมูลเป็นมิตรกับทุกคนทุกท่านครับ ข้อมูลเป็นมิตรหมายถึงข้อมูลมีประโยชน์ครับเป็นเรื่องจริง ข่าวเราก็จะบอกว่าข่าวคุยกันก็จะบอกว่าคุยกันไม่ใช่ข่าว การคุยกันก็คือพูดเรื่อยเปื่อยไปคุยไปทุกเรื่อง ที่มันมีประโยชน์และเนื้อหาสาระบ้าง บางทีอาจจะไม่มีเนื้อหาสาระแต่เป็นการคุยพักผ่อนหย่อนใจเพื่อให้นอนดึกนอนหลับสบายสำหรับกลุ่มคนนอนดึกครับ ช่วงนี้ไม่มีข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเยียวยาของภาครัฐนะครับเงินทุกอย่างยังไม่เพิ่มยังไม่เติมเหมือนเดิมทุกประการนะครับไม่ว่าจะเป็นเราชนะไม่มีเงินนะหมดแล้วจ่ายหมดแล้ว เหลือเฉพาะการขยายเวลาการใช้เงินให้ถึงสามสิบมิถุนานั่นก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรเพราะคนเขาใช้เงินไม่เกินสิ้นเดือนนี้ก็หมดอยู่แล้ว นะคนที่ได้ใหม่นะหมายถึงคนที่ได้ใหม่คนที่ลงทะเบียนไว้นานแล้วเพิ่งจะได้ช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ยอันนั้นไม่น่าจะเกินเดือนพฤษภาหมดแน่นอนส่วนคนที่ได้เงิน เจ็ดพัน ไปแล้วก่อนหน้านี้หมดไปแล้วครับแม้จะขยายเวลาการใช้เงินออกไปเป็นสามสิบมิถุนาก็ไม่มีผลประโยชน์อะไรทั้งนั้นก็ว่ากันไปแต่รัฐบาลขยาย ขยาย เวลาโครงการเราชนะแต่ไม่ได้เติมเงินให้นะครับอันนั้นเรื่องเงินต่างๆเราจึงไม่ได้นำมาเล่าให้ฟัง อย่างเป็นทางการบ่อยๆนะนะครับเพราะตอนนี้หมด เงินต่างๆที่ให้ไปกลุ่มไหนกลุ่มไหนก็หมดแล้วให้หมดทุกคนแล้ว นะในขณะที่บัตรคนจนก็ใช้เท่าเดิม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเงินอะไรเข้าเดือนพฤษภาก็ได้เหมือนเดิมกับเดือนก่อนเดือนเมษา ก็ไม่มีอะไรเพิ่มไม่มีอะไรใหม่นะก็ไม่ได้พูด ส่วนเรื่องการเยียวยาใหม่ พูดมากเดี๋ยวพี่น้องอย่ารำคาญ นะเพราะอะไรครับ เพราะ เนื้อหาสาระจริงๆก็คือตอนนี้รัฐบาลกำลังเตรียมการอยู่ที่จะเยียวยาส่วนจะเยียวยาอะไรยังไงเขาจะ มาแจ้งมาบอกมากล่าวพี่น้องประชาชนให้รู้รับทราบชัดเจนนี่ละในเดือนพฤษภาคมนี่แหละเดี๋ยวก็ออกมาตรการออกมานะแต่เราจะไปพูดก่อนหรือมาคุยล่วงหน้าก็ไม่ดีเพราะตอนนี้ยังไม่ ยังไม่มี มาตรการที่เด่นชัดว่าจะเอาอะไร จะเยียวยายังไงใครเท่าไหร่จะไม่บอก แต่รัฐบาลเขาจะเยียวยาอยู่ครับแต่เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้ออกมาตรการมา เขาจะบอกความชัดเจนภายในพฤษภานี่แหละจับตามองว่าจะเยียวยาใครอะไรยังไงเพราะนั้นเราจึงไม่ได้พูดเรื่องเงินบ่อยนักนักที่เงินที่พี่น้องได้นะ ก็มันมันมีอะไรเพิ่มเติมตอนนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือตอนนี้เรื่องโควิด สิบเก้า นี่น่าสนใจที่สุด ทำยังไงถึงจะปลอดภัย ทำยังไงถึงจะไม่ติดคลิปของเราพูดหลายครั้งแล้ว มันก็ หนีไม่พ้นการปฏิบัติตัวเอง ก็อยู่ในเรื่องของการล้างมือ การใส่แมสนี่แหละการไม่ไปที่คนมากอยู่บ้าน ก็อยู่ก็อยู่แค่นี้ถ้าทำได้ก็ปลอดภัย ถ้ามีถ้าไปมีความเสี่ยงที่จะติดไปที่คนเยอะ นะมีความเสี่ยงก็ ก็แค่นี้แต่ว่าที่สำคัญต้องฉีดวัคซีน รัฐบาลกำลังเตรียมวัคซีนกำลังจะฉีดแล้วตอนนี้ ที่สำคัญต้องฉีดวัคซีน จะช่วยได้ ลดอัตรา ลดความเสี่ยงที่จะติดได้เยอะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้องกันได้ดีมากขึ้นกว่าไม่ฉีดแน่นอนนะ ซึ่งวันนี้หนึ่งพฤษภาคมรัฐบาลเขาเปิดลงทะเบียน ฉีดกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงก่อน ส่วนกลุ่มประชาชนทั่วไปที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ก็รอลงทะเบียนในเดือนกรกฎาคมและไปฉีดสิงหา ส่วนกลุ่มที่จะฉีดให้ก่อนในวันที่เจ็ดมิถุนาเขาจะเริ่มฉีดเจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับกลุ่มที่เสี่ยงก่อนเนี่ย เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปก็ทยอยฉีดน่าจะใช้เวลาฉีดไม่นานก็จะครบทุกคนแต่ว่าวันนี้หนึ่งพฤษภาเขาเริ่มให้ลงทะเบียน ฉีดแล้วเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกลุ่มแรกเลยที่จะต้องฉีด หกสิบปีขึ้นไป ลงทะเบียนฉีดนะครับ กลุ่มสองอายุไม่ถึงหกสิบปีก็ได้ อายุน้อยกว่าหกสิบปีก็ได้ฉีดแต่เป็นกลุ่มป่วยเรื้อรังกลุ่มนี้ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วจะมี อันตรายรุนแรงเพราะสุขภาพร่างกายเราก็ไม่แข็งแรงเรามีโรคเรื้อรังโรคประจำตัวอยู่แล้ว เจ็ดกลุ่มโรคจะต้องฉีด ลงทะเบียนฉีดเจ็ดกลุ่มโรคมีใครบ้างครับก็คือหนึ่งใครที่ป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจเรื้อรังนี่ต้องลงทะเบียนฉีดนะครับสองใครที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ หลอดเลือด สามโรคไตวายเรื้อรัง สี่โรคหลอดเลือดสมองห้าโรคอ้วนหกโรคมะเร็ง ที่กำลังรักษาอยู่นี่แหละใครเป็นมะเร็ง เจ็ด เบาหวาน ซึ่งเจ็ดกลุ่มโรคนี้อายุน้อยกว่าหกสิบปีก็ลงทะเบียนฉีดได้นะครับส่วนคนที่หกสิบปีขึ้นไป ลงทะเบียนแน่นอน นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงภายในเดือนพฤษภาคมนี่แหละครับทยอยลงทะเบียนไปและก็เดือนมิถุนายนนี่ก็เจ็ดมิถุนายนเขาก็เริ่มฉีดการลงทะเบียนเนี่ยลงเพื่ออะไรครับ ลงเพื่อที่จะ แจ้งความประสงค์ว่าเราจะฉีดวัคซีนลงเพื่อรับวันนัดว่าจะฉีดวันฉีดวัคซีนจะวันที่เท่าไหร่เขาจะนัดเป็นคิวไปโรงพยาบาลไหนฉีดวันไหนนัดออกมาเสร็จแล้วการลงทะเบียนมันจะผ่านระบบออนไลน์มันจะมีการประเมินความเสี่ยง ต่างๆด้วย หลังฉีดก็ประเมินผลกระทบ จะมีภาวะข้างเคียง จะมีอาการไม่พึงประสงค์จากหลังฉีดไหมเขาจะมีระบบประเมินอันนั้นก็ลงทะเบียนก็ มันจะดีมาก การลงทะเบียนก็มีความยุ่งยากพอสมควร คิดว่าถ้าคนทำไม่เป็นก็ลำบากเหมือนกันนะแต่ เมื่อกี้เข้าใจแล้วนะครับว่ากลุ่มที่จะลงทะเบียนฉีดก่อนเพื่อนคือกลุ่มสูงอายุกับกลุ่มเจ็ด เจ็ด กลุ่มป่วยโรคเรื้อรัง ทีนี้เขาแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ไปแจ้งข้อมูลนี้ได้กับอสมประจำคุ้มที่เราอยู่แจ้งที่โรงพยาบาล แจ้งข้อมูลว่าเราจะฉีดวัคซีน แล้วก็แจ้งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็ได้ นะครับกลุ่มนี้ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเขาก็จะมีวิธีติดต่อกับ ก็ว่ากันไปแล้วก็นัดหมายฉีดวัคซีนเริ่มฉีดวัคซีนเจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปทยอยฉีดตามคิวไปจนครบทุกรายกลุ่มนี้นะ เสร็จแล้วในกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนทีนี้ อยากจะให้ลงทะเบียนออนไลน์ มากกว่า เพราะว่าในในทะเบียนออนไลน์นั้นในในระบบมันนั้นเขามีจะจะจะมีระบบติดตามระบบนัดผ่านระบบออนไลน์นะ ซึ่งระบบออนไลน์นี้จะต้องลงผ่านไลน์ ใครที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและมีไลน์ส่วนตัว พูดคุยกับเพื่อนแชทโน่นนี่นั่น นั่นแหละครับมีไลน์ส่วนตัวเสร็จแล้วพอมีไลน์ส่วนตัวจะลงทะเบียนผ่านไลน์นี้จะต้องเพิ่มเพื่อนก่อน เพิ่มเพื่อนกับ ไลน์หมอพร้อม การเพิ่มเพื่อนเดี๋ยว วันหน้าพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้ก็แล้วกันนัดหมายไว้เลยจะมาบอกว่าวิธีเพิ่มเพื่อนเพิ่มยังไงส่วนคนที่หาวิธีเพิ่มเองเป็นก็ลองกดค้นหาใน Google นะครับว่าวิธีเพิ่มเพื่อนกับหมอพร้อมทำยังไงเขาจะมีวิธีบอกแล้วก็เขามี คิว อาร์ Code ให้ สแกน คิว อาร์ Code ก็กดเป็นเพื่อนได้ หรือไม่ไม่ต้องสแกน คิว อาร์ Code มีวิธีกดเข้าไปไลน์แล้วกดนั่นกดนี่เพิ่มเพื่อนก็ว่ากันไปนะครับเมื่อกดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกดกดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วยังไม่ใช่การลงทะเบียนฉีดวัคซีนนั่นน่ะเมื่อกดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วเราได้เป็นเพื่อนกับหมอพร้อมแล้วต่อไปเราก็กดมันจะ กดเข้าไปในห้องของหมอพร้อม เสร็จแล้วก็มีจะมีที่กดลงทะเบียนฉีดจองคิวฉีดอะไรก็ว่ากันไปก็ศึกษานะครับก็จะพยายามนำนำมาเล่าให้ฟัง พรุ่งนี้จะเอาวิธีเพิ่มเพื่อนมาให้ฟังก่อน แล้วก็ ช่วงเช้าเอาอาจจะเป็นเป็นคลิปเพิ่มเพื่อน พอช่วงสายมาหน่อยอาจจะเป็น วิธีลงทะเบียนก ก็ยังไม่ได้ศึกษาเหมือนกันจะศึกษาไปด้วยแล้วก็ทยอยทำคลิปมาเพื่ออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนส่วนคนที่มีความรู้ดีมีความคล่องแคล่วในการใช้โทรศัพท์ก็หาดูไปก่อนทาง Google นะครับเขามีจริงๆแล้วหน่วยงานภาครัฐเขาทำไว้หมดแหละเพียงแต่ว่าเราจะเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ได้ยังไงช่องทางอยู่ตรงไหนนะถ้าบอกกันก็พิมพ์หาทาง Google เลย กดเข้าไปที่หน้าจอโทรศัพท์อะ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าวิธีเพิ่มเพื่อนกับหมอพร้อม พอกดเข้าไปดูวิธีเพิ่มเพื่อนกับหมอพร้อมทำเป็นแล้ว เอาใหม่ กดมาดู Google ใหม่วิธีลงทะเบียน ก็หาดูได้นะครับ เว็บไซต์ข่าวต่างๆทำหมดเขาทำหมดแล้วตอนนี้วิธี ลงทะเบียน หมอพร้อมลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนเขาทำไปหมดแล้วนะครับ ก็หาดูนะครับ ก็หาดู แล้วก็ถ้าเพิ่มเพื่อนแล้วก็จะได้ลงทะเบียนทางไลน์เมื่อลงทะเบียนทางไลน์เสร็จแล้ว พอเขาแจ้งเตือนคิวฉีดวัคซีนอะไรเราก็จะได้รู้ พอเราไปฉีดวัคซีนแล้วเขาก็จะได้ทำ ประเมินหลังฉีด ถ้าหากว่ามีอะไรผิดปกติเราก็แจ้งเขาไปทางไลน์มันก็มีระบบติดตามถ้าเราผิดปกติหลังฉีด หลังฉีดไป เจ็ดวันเดือนหนึ่งอะไรก็แล้วแต่มันมีปัญหาเรื่อง ผลข้างเคียงตามมามันก็มีระบบตามให้เราไปโรงพยาบาลไปรักษาอาการข้างเคียงอะไรก็ว่ากันไปใครไม่มีอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนอาการไม่มีประสงค์อาการไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีนก็แล้วกันไปฉีดไปครบโดสสองครั้งฉีดคนละสองครั้งก็ป้องกันได้พอป้องกันได้แล้วก็สบายดีขึ้น ดีขึ้นยังไงดีขึ้นกว่าไม่ฉีดถ้าใครไม่ฉีดมีความเสี่ยงสูงที่จะติดเมื่อติดแล้วมีอันตรายสูงเพราะร่างกายเราไม่ภูมิคุ้มกันโรคเชื้อเข้าร่างกายมันก็ทำอันตรายให้กับปอดอะไรได้เยอะแยะ เป็นอันตรายไปก็เหมือน ข่าวที่เราได้ฟังอยู่ทุกวันนี้ทั่วโลกมีคนติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นทุกวันนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยทั่วโลกหลายประเทศกำลังเจอ สงครามโควิดตอนนี้สงครามกับเชื้อโรคมีคนป่วย รายใหม่เพิ่มขึ้นทุกวันและก็ในขณะที่มีคนป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นทุกวันก็มีเสียชีวิตทุกวันข่าวที่น่าสนใจที่สุดคือประเทศอินเดียตอนนี้เขาบอกว่าติดเชื้อรายใหม่วันละไม่รู้กี่แสนคน นะแล้วก็เสียชีวิต ในแต่ละวันเราก็ไม่ได้ติดตามข่าวเราก็ดูแต่หัวข้อข่าวผ่านๆมันน่ากลัวมากที่อินเดียมีคนติดเชื้อรายใหม่ เขาบอกว่าหลายแสนคนต่อวันแล้วก็ไปดูรายละเอียดมีคนเสียชีวิตไม่น้อย ก็เราแค่สนใจในประเทศไทยของเราเราก็ติดตามข่าวเหมือนกันว่าตอนนี้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นหลักพันกว่าคนใกล้ๆ สองพัน สัปดาห์ก่อนอีก สองพัน อยู่หลายวัน สองพัน ขึ้นอยู่หลายวันมามาช่วงนี้ลดเหลือต่ำกว่า สองพัน แล้วแต่นั่นก็ไม่ใช่ตัวเลข พูดกันตรงไปตรงมาไม่ใช่ตัวเลขจริง ไม่ใช่ตัวเลขจริงยังไง ตัวเลขไม่ใช่ตัวเลขที่เขาไปค้นหาคนป่วยทั้งหมดได้จริง คือมัน คือถ้าคนที่มีอาการและไปตรวจจริงๆอาจจะเจอมากกว่านี้ยังมีคนไม่ตรวจอีกเยอะที่ที่เราว่าไม่ใช่ตัวเลขจริงเนี่ยหมายความว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ข้อมูลที่ คนที่เป็นทั้งหมดแล้วไปตรวจ ตรวจเท่านั้นพบเท่านั้นเห็นไหมมันก็ได้เท่านั้น ลองคนที่มีอาการทั้งหมดไปตรวจหมดดูสิมันจะเยอะกว่านี้ อันนี้ก็มีคนหลายคนแล้วพูดแบบนี้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่คนที่ไม่ไปตรวจเขาก็อาจจะติดเชื้อเหมือนกันแต่เขาไม่มีอาการรุนแรงพอผ่านไปสิบสี่วันเขาหายก็ว่ากันไป นะ ก็มาว่ากันไป แต่ส่วนคนที่มีอาการรุนแรงก็ไปตรวจพอไปตรวจแล้วก็เจออย่างนั้นแหละ ก็เห็นตัวเลขใกล้ๆ สองพัน ทุกวันนี้ในขณะที่คนตายเพิ่มขึ้นทุกวันนะ ตายหลักสิบกว่า เท่าที่ติดตามข่าวและที่แน่คนที่อาการหนัก โรงพยาบาลเริ่มจะ ไม่พอคนแล้วทุกวันนี้เตียงไม่พอหมอแพทย์พยาบาลไม่พอเครื่องมือที่จะช่วยหายใจระวังมันจะไม่พอเพราะว่าถ้ามีคนป่วยเพิ่มขึ้นทุกวันคนป่วยหนักมันก็จะมีตามอัตราส่วนของมันคนป่วยธรรมดาก็ ไปอาจจะกลับบ้านกักตัวที่บ้านก็ได้ ป่วยธรรมดาที่ไม่ ไม่ปอดอักเสบรุนแรงนะครับก็ว่ากันไปแต่ทีนี้เรื่องการฉีดวัคซีนมันมีความสำคัญมากหลายคนฟังข่าวแล้วว่า หลังฉีดแล้วมีอาการไม่พึงประสงค์อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ไม่อยากฉีด การไม่อยากฉีดต้องคิดให้ดีๆนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ฉีดเราก็มีความเสี่ยง เราอาจจะไม่ เป็นอะไรเพราะวัคซีนแต่เราจะเป็นเพราะเชื้อโควิดทำลายเรา นะถ้าคนที่ไม่ฉีด แต่ถ้าการฉีดร่างกายมันก็ซ้อม เขาเรียกว่าซ้อมกับ มันเหมือนกับซ้อมกับโควิดมันมี คือคือวัคซีนเวลาเขาฉีดเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยร่างกายมันก็จะเจอกับเชื้อโควิดแบบซ้อมซ้อมซ้อมเจอกับโควิดอันนี้เราพยายามพูดให้เข้าใจง่ายๆพอซ้อมเจอกับโควิดร่างกายเรามันก็ต้องมีอัน เป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง พอร่างกายมันก็เกิดการกระตุ้นให้เกิดภูมิต้านทานโรคแล้วต่อไปมันก็จะไม่เป็นนะ ฉีดครบสองครั้งแล้วก็เริ่มดีขึ้นแล้วทีนี้ต่อไปเชื้อโรคก็ทำอะไรเราไม่ได้ นะ อาการข้างเคียงที่เป็นเหล่านั้นน่ะ มันเป็นการซ้อมป่วยเป็นโควิดแบบเล็กๆนะครับ คือเราต้านทานได้ก็หายไป แต่ถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนยกตัวอย่างนะนี่เราไม่ได้ฉีดวัคซีนอาการแบบที่มันเป็นข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์หลังการฉีดวัคซีนมันจะหนักกว่านี้แล้วก็ถึงตายด้วยยกตัวอย่างเขาบอกว่ามีลิ่มเลือด ผู้ที่รับวัคซีนโควิดไปแล้วเนี่ยเป็นเลือดเป็นลิ่มเลือด นะซึ่งเขาบอกว่าเกิดได้น้อยตามหลักการศึกษาของผู้เชี่ยวชาญเกิดได้น้อยคนไม่ไม่ได้เป็นมาก การเป็นลิ่มเลือดนี่แหละครับลิ่มเลือดอุดตันนี่ นะ ถ้าเป็นมากถึงกับเสียชีวิตได้ถ้าเป็นน้อยๆก็ป้องกันรักษาได้ถ้ามีอาการปุ๊บเขาก็ไป วิธีดูแลของหมอในการหลังฉีดวัคซีนนี่เขาก็ มีวิธีดูแลถ้าใครจะเป็นลิ่มเลือดเขาก็รักษามันก็หายได้ รักษาเพราะเพราะหลังฉีดต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ ดูแลหลังฉีดใหม่ๆนี่ผ่านไปสามสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งเป็นยังไงไม่มีปัญหากลับบ้านหลังกลับบ้านแล้วมีกี่วันกี่วันเขามีการเช็ค มีการผิดปกติกลับไปพบแพทย์นะ นี่แบบนี้ ต่อไปเราก็จะมีภูมิต้านทานเองฉีดเข็มสองก็มีภูมิต้านทาน อาการไม่พึงประสงค์ต่างๆเหล่านั้นมันคล้ายๆกันกับ โควิดแต่เราไม่เป็นโควิด ร่างกายมันจะสร้างภูมิต้านทานเรื่อยๆต่อไปพอเราเจอโควิดจริงๆเราจะไม่เป็น ทีนี้อาการไม่พึงประสงค์เหล่านั้นยกตัวอย่างลิ่มเลือดนี่ถ้าใครติดเชื้อโควิดเป็นลิ่มเลือดแน่นอน ลิ่มเลือดแล้วเป็นแรงกว่าฉีดวัคซีนด้วยเพราะว่าในการที่เชื้อโควิดจะทำให้คนเสียชีวิตได้นั้นเชื้อมันไปทำลายปอดปอดไม่ทำงานโน่นนี่นั่นต่อมาก็ลิ่มเลือดก็เป็นโน่นนี่ก็เป็นเป็นหมดเลยในที่สุดเสียชีวิตในรายที่เป็นรุนแรงเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบเคียงกับผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นกับจากการฉีดวัคซีนกับไม่ฉีดวัคซีนแล้วรับเชื้อ อันไหนมันจะ มีความน่ากลัวกว่ากัน ไม่ฉีดวัคซีนแล้วรับเชื้อมีโอกาสที่จะตายสูงเพราะ ในจำนวนคนที่จะป่วยหนักปอดอักเสบหนักนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร ก็มีอันตรายสูงใครที่ทำลายปอดเชื้อไปทำลายปอดทำให้ปอดอักเสบมากๆมีโอกาสเสียชีวิตสูงมากส่วนในรายที่ไม่ทำลายปอดมากนะก็เป็นหายเป็นสิบสี่วันหายไปก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ที่แน่ๆใครเป็นแล้วมันก็มีความเสี่ยงน่ากลัวสุขภาพจิตย่ำแย่ เพราะว่าถ้าเป็นแล้วมันเสี่ยงตาย มันก็สุขภาพจิตย่ำแย่ ถ้าสุขไม่อยากให้สุขภาพจิตย่ำแย่ก็ฉีดวัคซีน พอฉีดวัคซีนแล้วในระหว่างที่ฉีดวัคซีนมันจะมีอะไรเป็นอาการไม่พึงประสงค์หลังฉีดอะไรก็อยู่ที่แพทย์ อยู่ในความความควบคุมดูแลของแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ติดตามข้อมูลข่าวสารหมอพร้อม อะไรก็ว่าไปมีปัญหาผิดปกติ แชททางหมอพร้อมหมอพร้อมตรวจสอบ เกตเสร็จสับกลับมาเชิญไปโรงพยาบาลรีบกลับไปโรงพยาบาลอะไรก็ว่ากันไปมีระบบออนไลน์ ระบบออนไลน์เขาก็ทำไว้รองรับในเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่ง มันจะต้องติดต่อกันทางระบบ อินเทอร์เน็ตออนไลน์ทุกวันนี้นะครับ ถ้าจะพูดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะให้ฉีดวัคซีนผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคนี้อย่าปฏิเสธวัคซีนครับฉีดเลยครับ ลงทะเบียนฉีดสมัครใจฉีดนะครับส่วนกลุ่มบุคคลทั่วไปรอลงทะเบียนหนึ่งกรกฎาคมและฉีดเดือนสิงหานะครับ ทีนี้ถ้าเราจะพูดไปเรื่อง เรื่องการพัฒนาของวัคของเชื้อไวรัสนี่แหละครับ เชื้อไวรัสนี่ทำให้คนตายมาแล้วทั่วโลกนับครั้งไม่ถ้วนเป็นละลอกละลอกหลายปีมา นับแต่ เป็นร้อยปีก่อนนน เป็นร้อยปีก่อนจนมาถึงทุกวันนี้ถ้าเราไปอ่าน ไปค้นคว้าทางเว็บไซต์ต่างๆที่เขา ได้ทำเรื่องได้เก็บข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องไวรัสเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องประเทศนั้นประเทศนี้เอาไว้นี่ มันก็เชื้อไวรัสนี่ได้พัฒนาการมาเรื่อยๆเมื่อก่อนก็ทำลายชีวิตคนไป เยอะต่อมาก็พัฒนาสายพันธุ์โน่นนี่นั่นเป็นโรคใหม่ทำลายชีวิตคนไปอีกเป็นรอบ ทำลายชีวิตคนเป็นรอบๆมานะครับมันก็เชื้อไวรัสนี่แหละ ซึ่งเชื้อไวรัสเนี่ยปัญหาของมันคือมันไม่มียารักษา ใครเป็นแล้วมีโอกาสที่จะตาย สูงใครไม่ตายก็รอดแต่ว่า ก็ต้องสู้กันกับโรคนะครับ อย่างยกตัวอย่างเรื่องไข้หวัดใหญ่ ก็มีเพื่อนๆส่งไลน์มาให้ดูเป็นข่าวเก่าเมื่อเป็น ประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าๆขณะนั้น สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่านี่แหละปีพ.ศ. เขามี ข่าวหนังสือพิมพ์สมัยเก่าประเทศไทย ปีนั้นเป็นปีที่ประเทศไทยมีประชากรประมาณเก้าล้านกว่าคนเศษๆปีนั้นเป็นไข้หวัดใหญ่ระบาด ประเทศไทย เป็นไข้หวัดใหญ่ ระบาด คนเราก็ยังไม่คุ้นกับไข้หวัดใหญ่ คนเราในประเทศไทยก็เป็นไข้หวัดเป็นไข้หวัดโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปตามฤดูกาลเสร็จแล้วก็ป่วยไข้กันไป ต่อมาในปีนั้นเกิดไข้หวัดใหญ่ระบาด มีผู้ติดเชื้อ เสร็จแล้วประชากรเก้าล้านกว่าคนเนี่ย เสียชีวิตถึงสองล้านกว่าคนนะครับ นั่นหมายความว่าไวรัสเนี่ยได้ทำลายล้างมาแล้วรอบหนึ่งในประเทศไทย นะ ต่อมา ทั่วโลกเขาก็มีโรคซาร์โรคอะไร นี่เพิ่งไม่กี่ปีมานี่สิบยี่สิบปีหรือเปล่าโรคซาร์ก็น่ากลัวต่อมาไข้หวัดนกไข้หวัดไก่อะไรทำนองนี้ ก็ไม่กินเก็บเป็ดกินไก่กันไม่กินไก่กันเศรษฐกิจยุ่งไปหมด เชื้อไวรัสทั้งนั้นแหละครับ แล้วก็ล่าสุดโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า นี่ตอนนี้เป็นเป็นช่วงยุคข่าวสาร รู้ทันไปทั้งโลก อยู่มุมไหนของโลกก็รู้ข่าวประเทศนั้นประเทศนี้ ประเทศอินเดียสหรัฐอเมริกาเป็นยังไงอังกฤษเป็นยังไงจีนเขาเป็นยังไงเขาเป็นก่อนเพื่อนรู้กันไปหมด พอรู้ข่าวกันไปหมดแล้วทีนี้ พอเราอยู่ในโลกยุคข่าวสารนี่ สิ่งที่จะต้อง เรียนรู้ กับตัวเองก็คือการมีสติ การอยู่ในโลกแวดวงข่าวสารเนี่ยมันไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมอันไหนเวอร์เกินไปอันไหนเป็นหลักการอันไหนเป็นหลักวิชาการ สิ่งเหล่านี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและมีสติ มีสติเลือก ฉลาดเลือกในการที่จะแยกแยะว่าตัวไหนผิดตัวไหนถูกตัวไหนเวอร์ ตัวไหนเป็น ทางการที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตัวไหนเป็น หลักวิชาการนักวิชาการศาสตราจารย์นายแพทย์เขาพูดผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศในประเทศว่ากันไป เขาว่ายังไงนะ ในการที่จะดูแลสิ่งเหล่านี้ นะครับ เมื่อข่าวสารมันฟุ้งกระจายทั่วโลกอยู่ที่ไหนก็รู้หมด ความคิดเราก็ฟุ้งกระจายไปตาม สติไม่มีก็ ไม่รู้จะด่าใครบ้างถ้าคนขาดสติไม่รู้จะด่าคนไปเยอะแยะไปหมดไม่ถูกใจด่าเลยถูกใจก็ชอบเยาะเย้ทันทีนี่คนขาดสติจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าคนมีสติเขาจะดูก่อนดูแล้วพิจารณาใคร่ครวญ อันไหนเป็นประโยชน์ตัวเองเก็บมาใช้อันไหนไม่เป็นประโยชน์ก็ปล่อยมันไป ก็ ใช้สติในการวิจารณญาณในการรับชมรับฟังสื่อสารออนไลน์มีเยอะแยะมากมายมีตั้งหลายเหตุผลที่ สังคมออนไลน์ อย่างยกตัวอย่างใน Facebook ไม่รู้ใครใครเป็นเจ้าของ Facebook บ้าง ไลน์ไม่ก็ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของ ไลน์ YouTube ก็ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของ YouTube มีวัตถุประสงค์ต่างกันมากมายนะ ถ้า YouTube ทางการเมือง ก็แบ่งฝ่าย ใครมาดูฝั่งฝ่ายนี้ก็เป็นพวกนี้ ใครไปดูฝั่งโน้นก็เป็นของพวกโน้น เห็นไหมวัตถุประสงค์ของการทำ YouTube ก็อีกแบบหนึ่งนะวัตถุประสงค์ของการทำ YouTube อีกแบบหนึ่งก็คือทำหาเงิน มียอดวิวเยอะๆเป็นล้านเป็นแสนชอบใจโกหกลูกเดียวพวกนั้นโกหกทำไมครับโกหกเพื่อให้คนมาดูไง พอคนมาดูเยอะๆมันก็มียอดวิวก็ได้ตังค์จากระบบ YouTube จากโฆษณา ในขณะที่ ไม่มีความรู้ด้านจรรยาวิชาชีพ ไม่มีความรู้ด้านสื่อผู้ประกอบวิชาชีพสื่อ ก็ถูกต้องเขาไม่ได้เป็นสื่อเขาเป็นสังคมออนไลน์ชนิดหนึ่ง YouTube นี่ช่อง YouTube นี่ก็เป็นก็เหมือนกับเจ้าของ Facebook นะก็เหมือนกับเจ้าของ ไลน์นี่แหละอยากจะพูดอยากอะไรก็พูดไป ช่อง YouTube ก็เหมือนกันมันก็เป็นเจ้าของ ที่เขาอนุญาตให้ตั้งช่องขึ้นมาสมัครกับ YouTube ไป ก็ทำไป นะพออยากได้เงินเยอะก็สิ่งไหนที่คนจะมาดูก็ ทำไปแล้วทีนี้พอทำไปคนมาดูก็ได้ข้อมูลไม่จริงอะไรบ้างก็ ว่ากันไปด่ากันไปนะ พอพอได้ข้อมูลไม่จริงคนก็ด่า ด่าก็ช่างแต่เขาขอให้คนดู ก็ได้ยอดวิวได้อะไรไป ส่วนของเราเนี่ยก็เป็นกลางๆ ก็ตรงไปตรงมาก็ทำหาเงินเหมือนกันเนี่ยแหละครับ ช่องของเราก็ทำมาเพื่อหาเงินเพื่อที่จะให้คนมาดูถ้าคนดูเยอะเราก็มียอดโฆษณา สนับสนุนก็พอได้ จับจ่ายใช้สอยบ้าง แต่ในการทำคลิปของเราเราไม่ได้โฆษณาให้คนมาดูแบบมากๆแบบไม่ได้เรื่อง ดูไปแล้วไม่ได้ประโยชน์ก็ก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นของเรา พูดเลย พูดให้คนที่ชอบ แล้วก็พูดให้คนที่ ชื่นชอบช่องของเรามาเล่า มาฟังกันเลยว่าช่องเราเป็นช่องคุยไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆสิ่งไหนที่มันมีประโยชน์เอามา สิ่งไหนที่เป็นข่าวเราก็บอกว่าข่าว อันนี้เป็นข่าวนะเขาจะแจกเงินอันนี้ก็บอกไปบอกไปบอกไป อันไหนไม่จริงเราไม่พูดก็แค่นั้นเองส่วนคลิปยาวๆแบบนี้คลิปก่อนนอนอันนี้นี่มีทั้งข่าวมีทั้งวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในนี้มีทั้งคุยกันไปเรื่อยทั้งไร้สาระทั้งมีสาระ ใครที่ชอบคุยก่อนนอนก็มาชมมาฟัง ใครด่าก็แล้วกันไปเพราะ ในนี้มันทั้งมีประโยชน์มีทั้งพักผ่อนหย่อนใจไปเรื่อยบางคนก็ชอบให้พูดยาวๆไปเรื่อยจะได้นอนหลับ บางคนไม่ชอบพูดยาวๆก็ ดูเป็นนิดหนึ่งก็ปิดก็เป็นสิทธิของท่านนะครับ วันนี้ก็มาเล่ามาฟังให้ให้ทุกคนก่อนนอนมีสิ่งที่จะมาบอกก็คือว่าต้องฉีดวัคซีนนะครับ ต้องฉีดวัคซีน ส่วนท่านจะฉีดหรือไม่ก็ไม่ได้บังคับเพราะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารมันมาก ใช้สติปัญญาในการไตร่ตรอง คิดออกมาให้ ชั่งน้ำหนักว่าทำอะไรได้ประโยชน์ทำอะไรไม่ได้ประโยชน์ ฉีดหรือไม่ฉีดก็อยู่ที่ท่าน แต่ที่สำคัญต้องป้องกันตัวให้ปลอดภัยให้ได้ เรื่องปฏิบัติตัวที่เคยเล่ากันมาหลายคลิป ก็เรื่องเดียวนั่นแหละ ล้างมือ ก่อนเข้าออกสถานที่ไปไหนก่อนเข้าล้าง ออกมาก็ล้าง ก็อยู่บ้านเท่านั้นเองแล้วก็ใส่แมสออกนอกบ้านใส่แมสออกนอกบ้านใส่แมสใส่ผ้าหน้ากากอนามัยทุกวันนี้ไม่ใส่ไม่ได้แล้วเขาปรับ อย่างต่ำก็หกพันแล้วครั้งที่หนึ่ง ถ้าใครฝ่าฝืนครั้งสองโดนจับได้อีกโดยเห็นอีก หมื่นสอง ถ้าไม่ใส่แมสออกนอกบ้านครั้งที่สามเขาจับได้อีกปรับอีกก็สองหมื่น ถ้าครั้งที่สามขึ้นไป เพราะฉะนั้นเรื่องแมสก็ไม่ต้องบอกกันยากแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ล้างมือเดี๋ยวระวังเขาจะปรับคนไม่ล้างมือ ประเทศไทยมันก็มีอะไรแปลกๆนะครับคือเขาให้ใส่แมสไม่ยอมใส่ ตอนนี้ต้องปรับต้องออกประกาศคำสั่งมาว่าปรับอ่า พอปรับแล้วต่อไปนี่ใส่แมสแล้วมันยังป้องกันไม่ได้หมดมันต้องล้างมืออีกเพราะว่าถ้าไปจับสิ่งจับของต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมาจับปากจับตาเชื้อโรคเข้า ทางเยื่อบุ ตาเข้าทางปากอ่ะมือไปจับเชื้อไวรัสมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะปรับคนไม่ล้างมืออีกรอดูอันนี้เราพูดเล่นนะแต่มันก็แกมตลกเหมือนกันว่า มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ถ้าเกิดไม่คนไม่ล้างมืออาจจะ อาจจะมีระเบียบหรือว่าประกาศว่าก่อนเข้าถ้าเห็นไม่ล้างอาจจะปรับก็ได้ไม่แน่นะ ไม่แน่อันนี้ก็พูดไปเนาะ มีอะไรก็พูดคุยกันนะครับ เอาละครับพูดมาก็ยาวครับ ยาวแล้ว ก็เป็นนั้นว่า คงจะนอนหลับได้แล้วตอนนี้คุยยาวแล้วใครฟังจนจบถือว่าสุดยอดคงจะนอนแล้วง่วงแล้วป่านนี้นะครับขอขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุขจากการคุยฟังคลิปนี้ แล้วก็ใช้วินิจพิจารณาในการที่จะป้องกันตัวไม่ให้ติดโรคให้ได้แล้วก็ฉีดวัคซีนนะ แล้วก็อย่าลืมกดค้นหาฟังเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนทาง YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเห็นอยู่ช่องไหนครับ เพลงเจ้าไปยายามอ้ายจนในทาง YouTube กดฟังเลยครับสักคนละหนึ่งรอบ ท่านจะมีความสุขจากการฟังเพลงนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ